ครับเฮียตีอีกอย่างหนึ่งที่อยู่ในร้านเฮียตีนะครับ คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นปอเปี๊ยะสดครับ
ปอเปี๊ยะสดนะฮะ
ครับ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดเป็นสูตรอะไรครับเนี่ยเฮียตี
อันนี้ของของของแต้จิ๋วเราอะครับ ผมครับ
อืมหูหอมนะหอมปลาหมึกนะเนี่ย
ครับ ครับ
ใส่ปลาหมึกนะเนี่ย
ของเราจะเป็นน้ำเอ่อจะเป็นหมูกับปลาหมึกกรอบครับ
โอ้โห
ครับผม
หอมน่าทานมากเลยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวหลอด
ครับ
ขายยังไงครับเนี่ย
ชุดละสี่สิบบาทครับ
ชุดละสี่สิบบาท
ครับผม
คือเป็นอาหารที่เสริมขึ้นมาใหม่
ฮะเป็นอาหารเสริมมาใหม่ครับผมครับ
ขายดีไหม
ก็โอเคครับผม
สูตรเป็นไงครับ
น้ำเอ่อปอเปี๊ยะสดเรานะครับ จะจะไม่เหมือนของคนไทยนะฮะ
ครับ
คนไทยจะทำแบบออกเปรี้ยวมะขาม แต่ของเราจะแบบสูตรแต้จิ๋ว
เออ
จะออกหวานกลมกล่อมอะครับผมครับผม
อ๋อหวานแบบกลมกล่อมไม่ได้บอกเปรี้ยวออกเปรี้ยวแบบกลมกล่อมอืม
ไม่ไม่ออกเปรี้ยวเลยครับ ผมครับ
อ่ะสั่งได้ทุกช่องทางเหมือนกัน
เหมือนกันครับ เดี๋ยวเดือนหน้าเราจะเริ่มทุกช่องทางครับผมครับ
เออสามารถสั่งได้ราคาไม่แพง
ครับผมครับ
ปอเปี๊ยะชุดละ
ถ้าทานนี่ก็ยังสี่สิบบาทอยู่ครับ
สี่สิบบาทก๋วยเตี๋ยวหลอดชุดละ
ก๋วยเตี๋ยวหลอด สี่สิบบาทครับ
สี่สิบบาทเหมือนกันพิเศษอ่ะ
ครับผม ก็เพิ่มอีกสิบบาทเองครับ
แต่น่าทานมากนะครับเนี่ยน่าทานมาก
ครับขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับคุณผู้ชมครับในสัปดาห์นี้ครับเรายังคงอยู่ที่ร้านแกงกะหรี่คุณมาลีนะครับอีกสองอย่างครับที่เรายังไม่ได้ชิมครับในสัปดาห์นี้เรามาชิมกันครับนั่นคือ ปอเปี๊ยะครับแหมสูตรบอกสูตรไม่เหมือนทั่วๆไปนะครับไม่หวานเหมือนน้ำมะขามเปียกที่ใช้กันนะครับก๋วยเตี๋ยวหลอดนี่บอกเลยว่า ใช้ปลาหมึกหอมมากเลยครับในน้ำราดเป็นน้ำพะโล้ที่ราดในก๋วยเตี๋ยวหลอดเดี๋ยวขออนุญาตคุณผู้ชมลองชิมครับเพราะเฮียตีนะครับ generation ที่สามของร้านแกงกะหรี่คุณมาลีบอกมานะครับแล้วบอกให้ลองชิมดูครับเดี๋ยวเราชิมกันดูครับเป็นยังไงครับขออนุญาตครับคุณผู้ชมครับ อ่า นี่ครับคุณผู้ชม ให้รู้ว่าอร่อยขนาดไหนนะครับ ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมแต่จะหวานสักนิดนะครับแต่ง่ายคือปอเปี๊ยะยังไงก็ต้องหวาน จากเครื่องเคียงข้างในก็ ถือว่า ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ เดี๋ยวไปชิมก๋วยเตี๋ยวหลอดครับคุณผู้ชม นี่ครับ อร่อยครับคุณผู้ชม จากคุณผู้ชมที่ชื่นชอบ หวานเผ็ดเปรี้ยวไงเติมกันเอาเองนะครับแต่นี้เป็น original ของร้านถือว่า อร่อยเลยทีเดียวครับ ผมต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักนะครับพามาชิมของอร่อยนะครับหลังโรงพยาบาลกลางนะครับกับอีซูดีแบคพลภาพไร้ขีดจำกัดครับ ทานอาหารเสร็จแล้วครับก็ต้องหาน้ำทานครับคุณผู้ชมเป็นน้ำสูตรดั้งเดิมครับใบบัวบกครับแก้ช้ำในนะครับเดี๋ยวจะขออนุญาตลองเจ้าของร้านลองชิมดูนะครับขอสักแก้วนะเฮียนะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่จะตักให้ใหม่
อ่ะเดี๋ยวเขาบอกตักให้ใหม่อ่า นี่ครับใบบัวบกครับ หาทานยากนะครับ ไม่หวาน จนเกินไปครับอร่อยครับคุณผู้ชมพอทานข้าวเสร็จก็ต้องทานน้ำใบบัวแก้ช้ำในสักหน่อยครับคุณผู้ชม